ทอดปลาส้มพี่น้อง สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม ทอดปลาส้ม กินกับข้าวเช้า เน่เน่ เน่ เฮ็ดหยัง กล่องอีหยัง หึ ว้าย กล่องขยะ กล่องขยะ อุ้ย หน้าไปโดนอะไรเนี่ย แต่เช้าเลยนะเนี่ย ฮะ อ้าว อะไรวะ ชิดอะไรเหรอ ชิดเครื่องปรุงเหรอ อะไรอ่ะ ทิ้งไปทั่วเลยนะ สวยยัง ใครทำล้ม หึ ใครทำล้ม ใครทำจักรยานล้ม ดีนะไม่ล้มทับหนูนะ ฮะ ดีนะไม่ล้มทับพี่เน่อะ อยู่จักรยานล้มพี่น้อง เพิ่นอยากขี่ อยู่ล้มเลยเมื่อกี้ ว่าเพิ่นสิขึ้นนะ มันเลยล้ม ดีบ่ทับเพิ่น ก็เลยเอาคว่ำไว้ เอานอนลงเลย ก็สั่นทับ <laughs> จับตั้งขึ้นบ่ได้ สิไปไส เอ้ย ตม ตม มาใส่รองเท้าก่อน เอา อึ๊บ เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป เนี่ย วนอยู่หั่นแหละ วนอยากขี่จักรยาน ขี่จักรยาน ขี่ยานเหรอ นั่ง เดี๋ยวให้แม่มานั่ง เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยไป โอเค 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 เดี๋ยวแกะนี่ออกก่อน แกะนี่ออกก่อน แกะนี่ออกก่อนเนี่ย เอา แกะออกดู เอา ง่วงนอนแล้ว มาแกะออกก่อน เร็วๆ เนี่ย แกะออก แกะออกเร็ว โอ้ย แกะออกก่อนเลยลูกเร็ว จะได้ใหม่ๆ เนี่ย เห็นไหมนี่ ล้อมันจะไม่หมุนแล้วนี่ แกะออก ฮะ เดี๋ยวพ่อไปเอามีดมา มันจะล้มทับ มันจะล้มทับดิ เอ้า เห็นไหมเมื่อกี้ เห็นไหมเมื่อกี้มันล้ม ฮะ ไปกินข้าวกับแม่ กินข้าว ตื่นเช้ามาต้องกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าว กินข้าวกับปลาทู ไม่มีอะไรกินก็กินกับปลาทูนี่แหละ
พ่อกับแม่ก็จักสิกินหยัง
ปลาทูปาปริก้า เอามากินข้าวกับแม่
ปลาทูปาปริก้าเนี่ย
เดี๋ยวนี่ กินข้าวกันพี่น้อง ป้อนข้าวกัน เดี๋ยว กิน กิน
แม่ แม่
<laughs> นี่จะแนวพังพี่น้อง <laughs> เบิ่ง เบรก ดิสเบรกจนหลุด ถืกขี้ตมหลายจนหลุด อันนี้ก็สิเอาไปเปลี่ยนใหม่
ประมาณเท่าไหร่ล่ะพ่อ
ฮะ 80 บาท
ได้อยู่บ่
80 บาท 100 นี่แหละ เดี๋ยวสิเอาไปเปลี่ยนบ้านหนองขามคราวเดียว นิดหน่อย ไปเปลี่ยนบ้านหนองเทาก็ได้ เดี๋ยวค่อยเข้าไปในบ้าน นี่เห็นบ่ หลุด แล้วที่ว่ายางระเบิด นี่ รถไฟฟ้ายางระเบิด แค่ว่ามันปิ้นออกไปเลย นี่ ตัวไหนเอาลองเอาสูบมาสูบมึง
สูบบ่ได้
สูบบ่ได้ มันแตกหรือมันยางในมันละเอ้ยยางในมันกัดหรือเปล่าบ่รู้เดี๋ยวตัวไหนต้องสิเอาไปเปลี่ยนยางไหม
ตอนแรกแม่คิดว่ามันเป็นแบบแข็งเลยแบบบ่ต้องสูบบ่ต้องนั่นไหม
ตีมันเป็นเส้นเดียวบ่
อืม
มันบ่มียางในบ่
อืม
แม่นบ่ จักเด้อต้องแกะออกมึงก่อน มันมียางในบ่ตอนนั้นปีนออกอ่ะ
บ่
เอา
มีตลอด
มีจะลอกกับยางนี่บ่
อืม
โอ้ มันบ่มียางในเฮ็ดจั่งใดวะต้องถามต่อ เดี๋ยวต้องถามต่อ ถ้าถอดออกไปแล้วไปใส่ยางในบ่ ยางในสิมีบ่ล่ะยางน้อยๆจังซี่ ด้านปลายาง นี่แหละพี่น้อง ที่เพิ่น ผ้านี่ความแป๊บไปเลยติ
จ้า
มีเสียงระเบิดบ่
บ่มีบ่บืบไปเลยแล้วก็ปิ้นออกเลย
เดี๋ยวตอนหน่อยสิเอามอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนก่อน รถจักรยานนี่ต้องเอาไปไกลๆพี่น้อง ก็สัตว์ก็สิ เอานอนไว้ เพราะว่านี่เรามาจับเราสิลอยมาจับ มันสิล้มทับเพิ่น ข้าสันก็เอาลงนอนไว้ นะ โอเค กินเขาอยู่ กินเขากับแม่อยู่ กินเขากับปลาทู ไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวตอนไหนเอารถไปซ่อมก่อน